HistoryHunt Podcast เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ง่ายๆ สไตล์ผมเอง สวัสดีครับ ผมต้าวัฒไทยครับ และนี่คือปริศนาโบราณคดี รายการนี้ผมจะนำเอาคำถามหรือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และโบราณคดีมาไขและมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าใครตามข่าวเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์จะรู้ว่าช่วงนี้มีการจัดนิทรรศการพิเศษชื่อว่าตู้ลายทองอยู่โดยจัดแสดงที่ตึกถาวรวัตถุหรือที่บางคนเรียกกันเล่นๆว่าตึกแดงนะฮะ เพราะตึกเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งตู้ลายทองเนี่ยเป็นของเย็นเดียวกันกับตู้พระไตรปิฎกนะครับ แต่ทราบไหมครับว่าอะไรคือตู้พระไตรปิฎกหน้าตาเป็นยังไงทำไมถึงเรียกว่าตู้ลายทอง แล้วมีที่ไม่ใช่ตู้ลายทองหรือเปล่า แล้วเรื่องราวบนตู้ลายทองหรือตู้พระไตรปิฎกเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง วันนี้เรามาหาคำตอบกันกับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า What is ตู้พระไตรปิฎกครับผม ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตู้พระไตรปิฎกกันก่อนเลย ตู้พระไตรปิฎกก็คือตู้ที่ใช้เก็บพระไตรปิฎกไงครับ ส่วนที่เราเรียกว่าตู้ลายทองเนี่ยก็เพราะว่าตู้เหล่านี้มักจะเขียนด้วยสีทองไงครับ จบครับผมสวัสดีครับหยอกๆนะฮะ ทีนี้ก่อนจะพูดถึงตู้พระไตรปิฎกเนี่ยผมว่าเรามารู้จักตู้กันก่อนดีกว่านะครับ แต่ละบ้านมีตู้อะไรกันบ้างครับ อย่างบ้านผมก็จะมีตู้เสื้อผ้า ตู้กับข้าว ตู้เก็บของ ตู้หนังสือ ซึ่งคนโบราณจะใช้ตู้สำหรับเก็บ อะไรฮะเก็บอะไรครับ ถูกต้องครับผมเก็บหนังสือครับ ซึ่งหนังสือเนี่ยก็จะเป็นทั้งหนังสือเป็นสมุด เป็นใบลาน ก็จะเก็บในตู้นะครับ ทีนี้พอตู้ตู้หนึ่งเนี่ยถูกนำมาใช้เก็บคัมภีร์ทางศาสนา ซึ่งพระไตรปิฎกรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เราก็จะเรียกตู้นั้นว่า ตู้พระไตรปิฎกไงครับ หรือบางคนจะเรียกย่อๆว่าตู้พระธรรมก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งหน้าตาของตู้เนี่ยจะเป็นตู้ทรงสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะ ด้านบนสอบตรงปลายผายออกเล็กน้อยนะครับ มีบานประตูปิดเปิดด้านหน้า ต่ำลงมาจะมีลิ้นชักนะฮะ ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนรองรับตู้ ซึ่งอาจจะเป็นขาหรือเป็นฐานก็ได้นะครับ ทีนี้พอเปิดตู้ออกมาเนี่ย ข้างในจะแบ่งออกเป็น2ถึง3ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยจะเก็บคัมภีร์ต่างกันนะครับ ถ้าในกรณีที่ข้างในเป็น3ชั้นเนี่ย ชั้นล่างจะเก็บพระวินัยปิฎก ชั้นกลางจะเก็บพระสุตตันตปิฎก และชั้นบนจะเก็บพระอภิธรรมปิฎกครับผม แล้วเราจะจำแนกตู้ด้วยวิธีไหนได้บ้างล่ะ ผมแนะนำไว้2วิธีแล้วกันนะครับ วิธีแรกเราจะจำแนกผ่านส่วนรองรับตู้ ซึ่งจะแบ่งตู้ออกเป็น4แบบ แบบแรกคือตู้ขาหมู ก็คือตู้ที่มีขาเป็นแท่งสี่เหลี่ยมตรงๆลงมาเลยเหมือนขาตู้ปกตินะครับ แบบที่2เราเรียกว่าตู้ขาสิงหรือตู้เท้าสิง ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับ ลักษณะจะเหมือนขาของสิงโตจีน มีเล็บแล้วก็เหยียบบนลูกแก้วนะครับ แบบที่ 3 ก็คือตู้ขาคูหรือตู้คูอันนี้ก็ตามชื่อเหมือนกัน ทรงจะคล้ายๆกับตู้ขาหมูแต่ว่ามีความอ่อนช้อยมีความโค้งมากกว่าและส่วนปลายเนี่ยจะม้วนเข้าหาตรงกลางนะครับทำให้ตู้มีความอ่อนช้อยมากขึ้น และแบบที่ 4 คือตู้ฐานสิงห์ใช้ฐานสิงห์แบบเดียวกับฐานเจดีย์ฐานพระอุโบสถฐานพระพุทธรูปเลยครับก็จะมีฐานสิงห์มีบัวหลังสิงห์มีแข้งสิงห์มีนมสิงห์ต่างๆเหมือนเปียบเลยนะครับ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการจำแนกด้วยวิธีการตกแต่งตู้ครับซึ่งเราต้องเริ่มด้วยตู้ลายทองหรือตู้ลายรดน้ำก่อนเลยซึ่งถือเป็นแบบที่เจอแล้วก็น่าจะนิยมมากที่สุดด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตู้ที่ตกแต่งด้วยเทคนิครดน้ำทำให้ตู้มีแค่2สีเท่านั้นคือสีทองกับสีดำหรือสีทองกับสีแดงก็ได้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีตู้กำมะลอคือตู้ที่ใช้เทคนิคการกำมะลอไม่ใช่การหลอกลวงนะฮะกำมะลอในที่นี้คือการเขียนสีลงบนรักนะครับทำให้มันจะดูคล้ายกับตู้ลายรดน้ำแต่ว่าลายรดน้ำมี2สีตู้กำมะลอจะมีหลายสีมากกว่านั้นนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีตู้ประดับมุกก็คือใช้มุกตกแต่งนะครับแล้วก็จะมีตู้จำหลักไม้ก็คือมีการจำหลักไม้เป็นลวดลายต่างๆซึ่งเทคนิคนี้มักจะมาพร้อมกับการประดับกระจกนะครับซึ่งบางตู้อาจจะมีการเสริมเทคนิคอื่นเช่นการใช้สีฝุ่นมาร่วมด้วยนะครับ และ1ตู้ไม่จำเป็นต้องมีเทคนิคเดียว ใน1ตู้อาจจะมีทั้งรดน้ำเขียนสีแกะสลักไม้หรืออาจจะมี 3-4 เทคนิคปนกันในตู้เดียวได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ช่างผู้ออกแบบเลยนะครับผม แต่แม้ว่า1ตู้จะมี4ด้านแต่งานตกแต่งบนตู้เนี่ยมักจะพบแค่3ด้านเท่านั้นนะครับคือด้านหน้ากับด้านข้าง2ข้างเว้นด้านหลังเอาไว้เพราะอะไรทราบไหมครับ ตามปกติแล้วเนี่ยตู้พระไตรปิฎกจะเก็บอยู่บนหอพระไตรปิฎกหรือหอไตรซึ่งจะหันด้านหลังตู้เข้าหาผนัง ดังนั้นเมื่อเป็นส่วนที่มองไม่เห็นเนี่ยช่างโดยส่วนใหญ่จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตกแต่งอะไรที่ด้านหลังตู้นะครับก็จะทำแค่ส่วนที่ปกติจะมองเห็นก็คือด้านหน้ากับด้านข้างเท่านั้นเอง แต่อย่างที่บอกครับผมใช้คำว่ามักจะเพราะก็มีหลายตู้เช่นกันที่ตกแต่งด้านหลังด้วย อาจจะใช้เทคนิคเดียวกันคือรดน้ำทั้งตู้หรืออาจจะเปลี่ยนเทคนิคคือด้านหน้าอาจจะเป็นรดน้ำด้านหลังอาจจะเป็นเขียนสีก็ได้ หรือมันมีบางกรณีเช่นตู้ที่ตั้งเป็นชุดก็คือเหมือนกับเอา4ตู้มาตั้งรวมกัน ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยจะมีแค่2ด้านเท่านั้นที่มีลายเพราะว่าอีก2ด้านเนี่ยจะมีตู้อีก2ใบมาปิดไว้ไม่มีทางมองเห็นอยู่แล้วดังนั้นช่างก็จะตกแต่งแค่2ด้านเท่านั้นนะครับ แต่เพราะว่าตู้เนี่ยปกติมีแค่3ด้านทำให้พอสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยจะอนุรักษ์รักษาตู้เหล่านี้เอาไว้เนี่ย จึงทรงดัดแปลงด้านหลังตู้ซึ่งไม่มีลายโดยการถอดฝาหลังออกแล้วเอาบานกระจกใส่เข้าไปแทนทีนี้พอจะใช้งานเนี่ยก็จะกลับด้านครับแทนที่เราจะเปิดประตูหน้าปกติ เราก็ไปเปิดบานกระจกด้านหลังนะครับซึ่งข้อดีของวิธีนี้คือทำให้ลวดลายบนด้านหน้าตู้เนี่ยไม่ถูกสัมผัสทำให้มันไม่ถูกลบเลือนแม้ว่าจะผ่านกาลเวลามาแล้วหลายร้อยปีก็ตาม รวมไปถึงบานกระจกทำให้เราเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในได้ง่ายขึ้น ถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าเป็นบานตู้ปกติเป็นบานไม้ทึบดูยังไงเราก็ไม่รู้ว่าข้างในมีหนังสืออะไรถูกไหมฮะแต่บานกระจกเนี่ยเราเห็นหมดเลยด้านในมีหนังสือกี่เล่มเป็นเล่มไหนบ้างซึ่งสะดวกแก่การใช้งานมากกว่าด้วยดังนั้นถือเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับ ซึ่งการตกแต่งตู้เนี่ยก็มีหลายแบบหลายสไตล์นะครับแต่เราสามารถจำแนกได้เป็นใหญ่ๆ2แบบนะครับแบบแรกคือการตกแต่งที่ไม่เล่าเรื่องนะครับไม่เล่าเรื่องเช่นอะไรก็อาจจะเป็นแค่ลายกระหนกอย่างเดียวเป็นภาพวิวทิวทัศน์เป็นต้นไม้เป็นลายพันธุ์พฤกษาดอกไม้เฉยๆก็ได้ซึ่งภาพเหล่านี้อาจจะแทรกในรูปสัตว์อย่างเช่นสัตว์จริงๆอย่างพวกกระรอกพวกนกผีเสื้อสิงห์บรรดาแมลงต่างๆหรือม้าก็ได้หรือพวกสัตว์หิมพานต์อย่างเช่นอรหังอย่างเช่นครุฑได้หมดเลยหรืออาจจะเป็นรูปบุคคลเป็นพวกเทวดาเป็นรามสูรกับเมขลาก็ได้นะครับแต่พวกนี้ไม่ได้เล่าเรื่องอะไรนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ภาพเหล่านี้เล่าเรื่องเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเองเรื่องรามเกียรติ์ก็มีหรือเป็นทวารบาลเฉยๆก็ได้ ซึ่งก็เหมือนวิธีการตกแต่งตู้ครับในหนึ่งตู้สามารถมีได้มากกว่าหนึ่งเรื่องนะครับอาจจะมีด้านหน้าเรื่องนึงด้านข้างเรื่องนึงด้านหลังเรื่องนึงก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ช่างจะดีไซน์อีกเช่นกันนะครับ ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่พบบนตู้พระไตรปิฎกเนี่ยจริงๆมีหลายเรื่องนะครับเบสิกสุดๆก็แน่นอนเราต้องเริ่มด้วยพุทธประวัติ ซึ่งอาจจะมีฉากเล็กฉากใหญ่ได้หมดเลยนะฮะแต่โดยมากมักจะนิยมเขียนฉากที่มีความใหญ่ก็คือฝาตู้หนึ่งเนี่ยเขียนฉากเดียวพอนะครับไม่ต้องเขียนฉากเยอะไม่ต้องนึกตอนเยอะเอาฉากเดียวเต็มๆเลย หรืออาจจะเขียนฝาหนึ่งอาจจะเขียน 2-3 ฉากที่เป็นฉากรองๆหรือฉากที่ไม่ได้กินเนื้อที่มากก็ได้ ซึ่งฉากที่กินเนื้อที่มากเช่นอะไรล่ะอย่างเช่นฉากมารผจญ อย่างเช่นเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อันนี้เต็มฝาได้เลยเต็มที่นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆอย่างเช่นฉากประสูติฉากปรินิพพานเนี่ยอาจจะมีที่เหลือซึ่งอาจจะต้องหาฉากอื่นมาใส่เพิ่มเติม นะครับ หรืออย่างเช่นชาดกก็เจอเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาดกมาตรฐานอย่างเช่นพระเวสสันดรชาดกก็คือมหาชาติทั้งตู้เลยก็ได้ หรืออาจจะเขียนเป็นทศชาติชาดกก็ได้นะฮะก็คือมี10เรื่องซึ่งทศชาติชาดกเนี่ยเขียนได้น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันมีวิธีแบ่งตู้หลายแบบ อาจจะเขียนด้านหนึ่ง10เรื่องเลยก็ได้นะฮะอาจจะเขียน2ด้านด้านละ5เรื่องก็ได้นะฮะอันนี้อยู่ที่ช่างจะดีไซน์นะครับ แล้วนอกจากทศชาติชาดกเนี่ยมันยังเจอชาดกอื่นๆที่เป็นพวกแบบชาดกนอกนิบาตปัญญาสชาดกก็เจอนะครับอย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างอย่างเช่นสุทธนะชาดกรู้จักไหมฮะ อาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นพระสุทนมโนราน่าจะรู้จัก นะครับหรืออย่างสุวรรณสังชาดกอันนี้ตามชื่อเลยนี่คือสังทอง นะครับหรืออย่างพระหลวิชัยชาดกก็คือหลวิชัยคาวีพวกนี้เจอในตู้อยู่บ้างแต่อาจจะเจอน้อยกว่าทศชาตินะครับ นอกจากพุทธประวัตินอกจากชาดกแล้วเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาเรื่องอื่นๆก็ยังมีอีกนะครับอย่างเช่นเรื่องของพระมาลัยที่เป็นพระภิกษุที่มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศขึ้นสวรรค์ลงนรกได้แล้วก็เอาเรื่องต่างๆกลับมาบอกคนบนโลกมนุษย์ หรืออย่างเรื่องของรอยพระพุทธบาทนะครับซึ่งมีทั้งการเขียนรอยพระพุทธบาทสำคัญอย่างเช่นรอยพระพุทธบาทที่สระบุรี หรือการเขียนรอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์5แห่งซึ่งเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่กรุงเก่าซึ่งประกอบด้วยพระบาทที่เขาสุมนกูฏที่เขาสุวรรณบรรพตเขาสุวรรณมาลิกที่เมืองโยนกนครแล้วก็ริมแม่น้ำนมทานะครับหรืออย่างเรื่องพระพุทธโฆษาจารย์ซึ่งเป็นพระภิกษุชาวอินเดียที่เดินทางไปยังลังกาเพื่อคัดลอกคัมภีร์ทางพุทธศาสนาก็มีเขียนอยู่เหมือนกัน หรืออย่างเรื่องการสังคายนาพระไตรปิฎกก็มีนะครับหรือจะเป็นเรื่องจากคัมภีร์อื่นๆอย่างเช่นชมพูบดีสูตรก็มีบ้างแต่ว่าเรื่องพวกนี้มีปริมาณการเจอน้อยกว่าเรื่องพุทธประวัติแล้วก็ทศชาติพอสมควรนะครับ ในขณะที่รามเกียรติ์เนี่ยก็เจอบนตู้พระไตรปิฎกเยอะนะครับแม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเลยก็ตามนะครับ อันนี้ผมพูดถึงรามเกียรติ์นะครับฟังดีๆนะฮะรามเกียรติ์นะครับผมไม่ได้พูดถึงรามายณะนะฮะเพราะว่ามีรามายณะบางเวอร์ชันที่ถูกดัดแปลงเป็นเรื่องราวในพุทธศาสนาเหมือนกันอย่างเช่นพระรามชาดกพรหมจักรชาดกหรือลังกาสิบโหเนี่ยซึ่งมีต้นเค้าเหมือนกันคือมาจากรามายณะเหมือนกันแต่เนื้อหามีความต่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะ ทีนี้รามเกียรติ์บนตู้พระไตรปิฎกมีฉากแบบไหนบ้างแน่นอนเราต้องพูดถึงฉากยกรบก่อน ยกรบก็คือฉากที่แสดงกระบวนรบของสองฝ่ายที่มารบกันก็คือฝ่ายพระรามกับฝ่ายทศกัณฐ์มารบกันนะฮะซึ่งก็จะเป็นฉากใหญ่กินพื้นที่เยอะอาจจะใช้พื้นที่1ใน3ของตู้หรือ2ใน3ของตู้ก็ได้โดยมากจะเป็นด้านล่างนะฮะอาจจะเริ่มจากด้านข้างมาบรรจบกันตรงกลางหรือเริ่มจากด้านขวามาจบด้านซ้ายด้านซ้ายมาจบด้านขวาก็ได้หรืออาจจะกินพื้นที่มากกว่านั้นก็ได้คืออาจจะทั้งฝาเลยก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งฉากยกรบเนี่ยจะเป็นฉากใหญ่ๆอย่างเช่นฉากจองถนนในศึกมายราบฉากโมคศักดิ์ในศึกกุมภกันฉากพรหมาสในศึกอินทรชิตหรือแม้แต่ฉากใหญ่สุดๆอย่างฉากพระรามกับทศกัณฐ์รบกันก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าภาพจับก็มาจากเรื่องรามเกียรติ์เหมือนกันภาพจับคืออะไรภาพจับคือฉากการต่อสู้ตัวต่อตัวหรือ2รุม1ก็ได้นะฮะโดย3หรือ2คนเนี่ยจะอยู่ในท่าทางยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่อาจจะจับที่ร่างกายจับที่เสื้อผ้าจับที่อาวุธก็ได้ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าภาพจับครับภาพจับเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของฉากรบรามเกียรติ์หรืออาจจะไปอยู่ในฉากประกอบของเรื่องอื่นๆคือเป็นวิธีการจัดการพื้นที่ว่างเปล่าอย่างเช่นด้านล่างเป็นพุทธประวัติด้านบนอาจจะเอาภาพจับสัก2รูปไปใส่ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ในขณะที่ภาพทวารบาลเนี่ยถ้าเราถอดตามคำว่าทวารบาลก็คือผู้รักษาประตูซึ่งไม่ใช่โกฟุตบอลนะฮะแต่เป็นผู้รักษาประตูของวัดหรือว่าวังก็คือเหมือนผู้พิทักษ์แหละผู้พิทักษ์รักษาดูแลความปลอดภัยของวัดหรือว่าวังแต่ในกรณีของตู้พระไตรปิฎกเนี่ยทวารบาลก็จะทำหน้าที่รักษาตู้พระไตรปิฎกและสิ่งที่อยู่ข้างในตู้นะครับ แต่ ทวารบาลบนตู้พระไตรปิฎกไม่ได้จำกัดเฉพาะด้านหน้านะฮะก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงประตูอย่างเดียวสามารถอยู่ด้านข้างก็ได้นะครับที่สำคัญภาพทวารบาลสามารถพบอยู่ด้านในของตู้ก็ได้เหมือนในวัดเลยนะฮะคือด้านนอกอาจจะเป็นลานรดน้ำเปิดประตูมาปุ๊บบริเวณบานประตูด้านในก็จะมีภาพทวารบาลได้เหมือนกันแต่จะเป็นเขียนสีฝุ่นนะครับแต่รูปแบบของทวารบาลเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างครับก็เป็นรูปเทวดารูปยักษ์รูปเสี้ยวกลางหรืออาจจะเป็นรูปชาวต่างชาติรูปกินรีได้หมดเลยซึ่งทวารบาลพวกนี้โดยปกติก็จะถืออาวุธหรือเหน็บอาวุธไว้อย่างเช่นอาจจะเป็นง้าวเป็นกริชเป็นกระบี่เป็นพระขรรค์เป็นธนูได้หมดเลยซึ่งอาจจะยืนบนแท่นฐานก็ได้ยืนบนสัตว์ก็ได้หรืออาจจะมีคนแบกฐานหรือแบกตัวของทวารบาลนั้นอยู่ก็ได้หมดเลยนะครับ แต่อย่าคิดนะครับว่าพระไตรปิฎกจะต้องใส่ในตู้อย่างเดียวเพราะพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ทางศาสนาเหล่านี้สามารถใส่ในหีบได้เหมือนกันซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆผมขอเรียกว่าหีบใบใหญ่กับหีบใบเล็กก็แล้วกันนะครับหีบใบใหญ่เนี่ยเราเรียกว่าหีบพระธรรมดั้งเดิมเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องเรือนหรือเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งใช้ใส่พวกสิ่งของหรือว่าเสื้อผ้า ทีนี้พอมาถวายวัดเนี่ยพระก็เอาไปใส่คัมภีร์เราก็เลยเรียกสิ่งนี้ว่าหีบพระธรรมไงครับซึ่งหีบพระธรรมเนี่ยโดยมากว่าจะมีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับมีฝาด้านบนมีสายยูแล้วก็หูสองข้างทำด้วยเหล็กนะฮะโดยหีบทรงนี้จะเรียกว่าหีบพระธรรมปลายตัด นะครับ แต่นอกจากนี้ก็ยังมีหีบแบบอื่นอีกนะครับอย่างเช่นหีบทรงสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือส่วนด้านบนจะกว้างแล้วก็สอดลงมาด้านล่างหีบทรงนี้จะเรียกว่าหีบทรงลุ้งหรือหีบคางหมูนะครับ หรือถ้าหรูหราหน่อยด้านล่างเป็นหีบทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่ฝาเนี่ยทำเป็นทรงปราสาทเลยเราจะเรียกหีบทรงนี้ว่าหีบทรงปราสาทนะครับ ในขณะที่หีบขนาดเล็กเนี่ยยังสามารถแบ่งออกเป็นประเภทย่อยๆได้อีก3ประเภทนะครับก็คือหีบหนังสือสวดหีบหนังสือเทศแล้วก็หีบใส่คัมภีร์ครับซึ่งหีบหนังสือสวดเนี่ยจะเป็นเหมือนหีบไม้ทรงแคบขนาดเล็กนะฮะมีฝาข้างบน ด้านข้างจะมีการตกแต่งลวดลายด้านกว้างมี1ช่องด้านยาวมี3ช่องแต่ละช่องก็จะใส่1เรื่อง1ฉากอาจจะเป็นเทพนมเป็นภาพจับรามเกียรติ์หรือเป็นลายกนกเฉยๆก็ได้นะครับซึ่งหีบชนิดนี้ยังมีชื่อเรียกตามคัมภีร์ที่อยู่ข้างในอีกนะครับอย่างเช่นหีบพระอภิธรรมหีบพระมาลัยหรือว่าหีบพระปฏิโมกข์นะครับ ในขณะที่หีบหนังสือสวดเนี่ยจะเป็นหีบขนาดเล็กกว่าอารมณ์เหมือนเป็นกล่องไม้ยาวๆนะครับมีฝาข้างบนเหมือนกันจะใส่เฉพาะคัมภีร์ที่พระจะใช้เทศอาจจะมีแค่เล่มเดียวนะฮะแล้วก็เนื่องจากขนาดที่เล็กมากเนี่ยมันสามารถพกพาไปไหนได้สะดวกมากเลยนะครับ นอกจากนี้ในสมัยหลังเนี่ยก็จะมีกล่องไม้ใส่คัมภีร์ที่เรียกว่ากล่องใส่คัมภีร์หรือว่าหีบใส่คัมภีร์อีกประเภทหนึ่งนะครับทรงนี้จะเหมือนกล่องไม้ทรงสี่เหลี่ยมแบนๆหน้าตาบางทีจะคล้ายๆกับหนังสือนะครับแต่ทำด้วยไม้นะฮะมีฝาเปิดด้านหน้าด้านในจะใส่คัมภีร์ครบ1ผูกสมบูรณ์คืออะไรสมมุติว่าเวสสันดรชาดกมี13ผูกในหีบเนี้ยก็จะมี13ผูกก็คือพกไปเล่มเดียวสวดเวสสันดรได้ตั้งแต่กัณฑ์แรกยันกัณฑ์สุดท้ายเลยประมาณนี้นะครับ จัดให้แบบจุกๆแล้วนะครับกับเรื่องราวของตู้พระไตรปิฎกก็หวังว่าจะช่วยให้ดูตู้ได้สนุกเพลิดเพลินแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราดูไม่ออกจริงๆว่าตู้พวกนี้เป็นเรื่องอะไรฉากอะไรตอนไหน ก็ดูให้เพลิดเพลินเฉยๆก็ได้ครับ ดูว่าช่างโบราณเนี่ยมีความวิจิตรวิสดารในการออกแบบตู้เหล่านี้ยังไงลวดลายที่ใช้เส้นสายที่ใช้ฉากที่ใช้เครื่องแต่งกายที่ใช้หรือสัตว์ต่างๆนกต่างๆเป็นตัวอะไรพันธุ์ไหนลองดูพวกนี้ก็ได้ครับผมว่าก็สนุกเพลิดเพลินได้อีกแบบนึงเหมือนกัน แล้วก็ขอเชิญชวนเลยนะครับตึกถาวรวัตถุตอนนี้จัดแสดงตู้พระไตรปิฎกที่เป็นคอลเลกชันพิเศษของหอสมุดวชิรญาณหรือหอสมุดแห่งชาติปัจจุบันนะครับมีเกือบๆ50ตู้ด้วยกันแล้วก็เป็นตู้ที่หาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้วหลายตู้มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครชื่นชอบเรื่องตู้พระธรรมชอบศิลปะโบราณชอบศิลปะไทยก็เชิญชวนเลยนะครับ หรือใครไม่ได้สนใจลองไปเดินดูเล่นๆก็ได้ตากแอร์เย็นๆดูงานศิลปะเพลินๆแล้วก็ถ่ายรูปไปที่ระลึกผมว่าเราน่าจะได้อะไรสนุกๆจากการดูตู้เหล่านี้แน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ขอฝาก HistoryHunt แล้วก็ปริศนาโบราณคดีไว้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ให้กันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูกันด้วยนะครับถ้าดูใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับเวลามีคลิปใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนไปนะฮะแล้วก็สามารถรับฟังพอดแคสต์ของเราได้ทั้งใน Spotify Google Podcast Apple Podcast Pocket Cast หรือ Anchor หรือช่องทางอื่นๆได้หมดเลยนะครับ Search คำว่า HistoryHunt หรือว่าปริศนาโบราณคดีได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์ติชมอะไรหรืออยากฟังเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับถ้าจังหวะโอกาสเหมาะสมผมจะนำมาเล่าให้ฟังแน่นอนนะครับ ทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube คอมเมนต์ได้หมดเลยนะครับผมยังคงคอยอ่านอยู่เหมือนเคยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ